กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว FC ทุกๆท่าน อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่ต้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ซอยจุ ซอยจุ
<laughs> แม่ต้าว่าซอยจุ ว่าหยอกซื่อๆป้าลุง เพิ่นเข้าครัวซอยเนื้อหมู เกียมสิเฮ็ดหมูอันกระทะเฮานี่แหละ หมูจุ่มนี่ ก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อ ที่ซัพพอร์ตเนาะ ให้ลูกหลานได้กินอันหมูจุ่ม
พ่อใหญ่บอกว่าซื้อกระทะใบหนึ่งมาให้น้องคิด ซื้ออยู่บ่
โอ้ย กิน กิน กิน
ฮะ
กินหมูกินกระทะ
รางวัลปีใหม่
อย่าลืมมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มากินนำกันแซ่บๆ โดยสามีเพิ่นนั้นแด่ซี้นงัว ซื้อซี้นงัวแน่ ใหญ่เอ้ย ครึ่งโล
ปังปัง
มาตากให้ยาย
สาวน้อยนี่นะ
สวัสดีพ่อแม่
ตากให้ยายกับอนุโชคน้อย
เท่ๆเลย สวัสดีพ่อแม่ สวัสดีป้าลุง
อ้าว โชคน้อยคือใส่หมวกปิ้นไปทางหลังว่ะ เฮ้ เพิ่น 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 โอ้ย ซื้อหมวกให้โชคน้อยใบหนึ่ง
ลืมให้ซ้ำน่ะ
เพิ่น
น่ะ เพิ่นอยากไปนำแม่ไหนเพิ่น
เฮ้ย
เพิ่นอยากไปนำแม่ไหน
เฮ้ย เฮ้ อย่ามานำข่อยนะ
นั่นๆๆ
เฮ้ย
นั่นๆๆ
ฟ้าตะหมวกกะ
หัวเลยไป
ฟ้าหมวกกะคือเจ้าคักหมวกกะ เอา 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 อย่ามานำแม่นะเลย น้องแม่สิถ่ายคลิปนี่ ตากำลังเข้าครัวให้น้องเม็ดซอยนำจักหน่อย มาเคียงว่าง มาซอยนำกัน โอ้ย โชคน้อยกะสิญาติละบาดนี้ป้าลุง ห่าน โอ้ย น้องเม็ดซอย ซอยพ่อตา
แม่น ซอยซี้นป้าลุง
เก็บไว้
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อ ที่ซัพพอร์ตเลี้ยงหมูกระทะมื้อนี้ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ
แม่น สาธุ ว้าย โชคน้อยก็หาอยู่ นั่น แงนเบิ่งอยู่นะ เห็นบ่ เห็นบ่ สบายดีป้าใหญ่แม่นายจ้ะ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อ ที่ซื้อหมวกให้โชคน้อย เอาไหม ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ซื้อหมวกให้โชคน้อย
เนื้อหมูหรือเนื้องัว
เนื้อหมู
มันก็แดงนี่
อ้าว มันก็แบบนั้นแหละเนื้อหมู
นั่นต้องก็ซอยหมึกนี่ดิ
ไป
ซอยใส่กันนี่เนาะ
ซอยสามตัวนั้นน่ะ บ่ล้างอีกบ่ฮัม ซอยจากไปล้างบ่
บ่แม่นสิไปเตะบ้านบ่
จังน้อย จังน้อยเอ้ย
แต่หัวสาคุณนะ
ใส่หมวกยังบ่เอาไปทางหลังอ่ะนะโอ๊ย
โอ้ยตั้งแต่เฮามา
บ่ลุงเอ้ย
ซอยหมึกปลาลู
น้องเมดเป็นคนซอยหมึก
แม่น
ใส่คนละก็ซ้ำเลย เกี่ยมไว้ปะลุงเอ้ย
เก็บไว้มื้อแลง
เฮาก็สิกินแต่เว้นแหน่จักหน่อยเนาะ
ประมาณนั้น
เพราะว่าอากาศมันหนาวปะลุงเอ้ยหนาวแห้งช่วงนี้ ลมวุ่นๆอยู่นี่ก็ แดดแต่ก็ลมผู้ลมใบม่วงนวลเนียนนวลเนียนอยู่นะปะลุงเอ้ย
ลม
โพดโพลมแห้งแม่น
ไปในเมืองมันนี่ก็ลมแห้ง
แม่น
ขับรถอันมอเตอร์ไซค์รถจนนั่นสายลุง
ลมแห้ง
ลมแห้ง
รถจนแก่งขับไว้ก็บ่ได้ปะลุงเอ้ย
แล้วไปส่งแบ่งให้เขาหน่อย
ครับ
บ้านบักอาด บ้านเมียบักอาดเลยเนาะน้องจัน
หมึกนี่3 โล พ่อใหญ่เอ้ย
3 โล
ปลาหมึก3 โลหมูก็3 โลเนาะ
แม่นพ่อใหญ่
แม่น
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ปลาหมึก
แล้วก็ ย่อ
3 โลกุ้งน่ะบ่มีซ้ำพ่อใหญ่
ย่อ2 โลย่อนะกุ้งบ่มี กุ้งเบิดตลาดบ่มี
เบิดตลาด
แม่น เราเบิดตลาดบ่มี
แม่น
กุ้งขาดตลาดเพราะว่าช่วงนี้ปีใหม่
ตลาด
ให้กับเขาเจ้าก็กินปีใหม่เนาะในเมืองเขาก็ได้
แม่น
ก็เลยขาดตลาดกุ้งบ่มี
ตลาดลุง
เราเบิดถูกห้านบ่มีกุ้ง
บ่เล่นคุ
ก็เลยเอาหมึกแหละกับหย่อแหละแทน
ย่อแล้วก็เนื้อ
หมูแม่น
ยอยังอัน
หย่องัว
ยอหมู
งูงูหมูมันสิมีเนาะ
หย่องัว
นี่
ตัวนี้ให้กินผักตัวนี้
นี่มันเป็นดูกอ่อน
ลูกอ่อนยำกุดกุดกุด
แม่น
โชคยังโชค
ช่วงน้อย
โชคน้อยนี่โคตรแสบเลยปะลุง นั่นโลด
เอาละข้างมัน
กันว่าละข้างใส่
ได้ว่าจะต้อง
แม่ต้าเพิ่นซอยเนื้อหมูน้องเม็ดซอยปลาหมึก
โชคแสบโลด แสบเลยบ่โชค
งุ้มหัวหัน
นี่ก็ค่ำแล้วสิฮอด4 โมงเลย
แน่แน่
4 โมงแลงบ่ลุงเฮาก็เลยเกียมไว้
มีมันมาเขาบ่
เกียมเห็ดไว้
ตามมัน
แม่น
เกียมเฮ็ดไว้เฮาก็สิกินแต่เว้นนี่
ดีใจปะลุงที่มีอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ซัพพอร์ต
แม่น
ฉลองปีใหม่ปะลุง
แม่นขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อที่ซัพพอร์ตให้ลูกได้กินเนาะแบบบ่เคยได้กินเฮาก็ได้กินหั้นนะ
แม่น แม่น แต่ละปีใหม่เฮาก็บ่เคยได้กินอันนี้ปะลุง
แม่นบ่เคยได้กินจักเทื่อ ป้าลุงเอ้ยมาตาซอยหย่อเลย
พอซะหยอเขามีซอยปลาหมึกยังบ่แล้วปะลุง
แม่ ยังบ่แล้ว
แม่น
เพราะว่าพ่อตาลงมือก่อนน้องเม็ด
แม่น
ซอยน้ำหลังป้าลุงเอ้ย
มื้อนี้บ่เฮ็ดเวียกปะลุงวันศีลมื้อนี้พัก
แม่นวันศีลมื้อนี้เพิ่นพั
ถ้ามื้ออื่นจะว่าพุทธละหัวว่าจักปะลุง
กวันศีลมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเฮาก็มีอันผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แม่น ยัง
พ่อแม่ทั้ง อัน
อย่างนี้บอล
เมืองนอกเนาะซัพพอร์ตเลี้ยงหมูกระทะลูกหลานนี่แหละ เฮาก็ได้
แม่น
ได้ เข้าเมืองเนาะซื้อมาเฮ็ดสู่ลูกกินนั่นแหละ
แม่น
กำลังเกียมอยู่หากตอนแลงพอแหละสิได้กินถ้าบ่าวต้ามาเนาะเกียมไว้เพราะว่าบ่าวต้าเพิ่นยังไปเวียกกับลุงบอยเพิ่นเนาะยังบ่ทันได้มา
เตรียมไว้ปะลุง แม่น
เฮาก็เฮ็ดเกียมไว้ถ้าเพิ่น จะได้กินพร้อมหน้าพร้อมตาหั่นแหละป้าลุงเอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แม่น
อย่าลืมมากินนำลูกเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
แม่น
กินนำลูกเด้อ
งานนี้น้องคิดต้องเพื่ออยู่แล้ว
<laughs> ให้น้องคิดกับน้องนิดกินเผื่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหล้วกันเนี่ยกับน้องนิด
แม่น
เพราะว่าน้องคิดมักอยู่แล้วว่าซั่น
ประเทศกับลุงบอยมาเด้อกินนั่นหมูกระทะนั้นลูกน้ำร้านเด้อมันแรงเด้อ
แม่นมาเด้อมาเด้อเอ้ยอ้ายมาเด้อมากินนำกันเด้อ
แม่น ครั้งแรกได้สิได้กินนั่นปลาหมึกปีใหม่นี่ปะลุง
ปีใหม่ แม่น
ได้กินปีใหม่นี่
กินฉลองปีใหม่
อืม
เอาแบบน้ำหยอด
อันนี้นะอันบ้านเฮาเอิ้นว่า3,000หลืบเนาะ มันหลายสั้นนะก็เลยเอิ้นว่า3,000หลืบว่าซั่น
จักนับครบหรือบ่ล่ะปะลุงจักนับ
<laughs> จักฮอด 3,000หรือบ่
บ่ฮอดหรือบ่ล่ะปะลุง
ถ้าเขาเจ้าเอิ้นว่า3,000หลืบว่าซั่น
แม่น
ป้าลุง น้องมิดสิแล้วแล้ว
สิแล้วล่ะปะลุง
3 โลพอดีอันเต็มกระชับเนาะ
แจ้นั่น นะแจ้พระกระ
เมื่อหมูก็3 โลแต่ว่า
เราหุ่งเลย
อันนี้ อะ2 โล หย่อน นี่2 โลป้าลุงเอ้ย กุ้งเสียใจกุ้งบ่มี
แม่นกุ้งบ่มีปะลุงกุ้งเบิด
ละน้องคิดอยากยังไงเพิ่นลงไปสอนมืออื่นอยู่ครับ น้องพอละ
<laughs>
ให้น้องคิดต้องสอนมื้อแลงล่ะปะลุงพอสิกินแลง
วันศีล
สอนตอนนี้ก็ได้น้องคิด
วันศีล
มันศีลบ่มันลืมปะลุง
แม่
มื้อเช้ามื้อเช้า น้องคิดไปสอนกินเลยอยู่น้อง
ปลา
อ่า
อื้อหือ
เออ
น้องคิดบ่กินก็ได้ว่าซั่นกุ้ง
อ้าวพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้องคิดบ่กินมื้อแรงนี่โอ้ยตายบาทนี่
<laughs>
มันพุ่งนะพายน่ะบ่กินก็ได้
น้องคิด <coughs> อัดบ่อยู่จ้ะ <coughs> อันนั้นน่ะแถมได้อันนั้น
นี่
เอ้อ ของแถมนะน้องมิตรนะ น้อยเดียวนะ อย่าลืมมากินนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ FC ทุกๆท่านเด้อ คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณลุงนำเด้อ ป้าลุงเบิดสุผู้สุคน
แม่น
ตอนส่ำนี้เราเป็นหยัง
เบิดสุผู้สุคน FC ทุกๆท่าน มากินนำกันเด้อ สำนักมันก็คาคอแล้วเนาะ
บ่มีค่า
ใหญ่โพด แซ่บๆว่าซั่น มื้อนี้กะ
แม่น
เฮาก็สิ
แซ่บแน่นอน ป้าลุงแซ่บแน่นอน
แม่น เฮาก็สิกินพร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัวเฮาแหละป้าลุงเอ้ย
แม่น ตัวนี้ล่
ะ เกิดได้ใหญ่มากับอัน หากะสิอันปีนี้แหละได้กินอันปีใหม่เนาะ
แม่นป้าลุง ครั้งแรกเลยป้าลุง
แม่น ฉลองปีใหม่กะ
ฉลองปีใหม่
กะครั้งแรกกะแม่น หากะเกิดได้ใหญ่มากะแม่นปีนี้แหละ
แม่น แต่ละปีก็บ่เคยกินป้าลุง ฉลองปีใหม่
แม่น แต่กินก็ไปกินอยู่เฮือนลุงปีแรกน่ะกะ
แม่น
แม่น แต่ว่าอยู่เฮือนเฮาน่ะบ่ได้กินดอก เฮาก็สิได้กินปีนี้แหละ
สิได้กินปีนี้แหละป้าลุง
<coughs> แม่น ก็ได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่หั้นแหละซัพพอร์ตเนาะ เลี้ยงลูก ให้ได้กินคือหมู่หั้นแหละ เป็นตาแซ่บบ่ หมดจอมาเด้อ หมดจอมาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆเด้อ แต่ป้าลุงมาหั้นนี่ก็สมมาพาควรแล้ว แม่ต้าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเข้ามาฮับดูฮับชม
กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
แม่น เข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆพี่น้อง ช่องน้องมิตร ช่องบ่าวต้า แล้วก็ช่องแม่ต้านำพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าทุกกำลังใจที่ติดตาม แล้วก็ฮับชมมาตลอด สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย